อยากทราบว่าถ้าเกิดเรารับประทานยาคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินแล้วอะเราจะมีสิทธิ์ท้องไหมคะ
ยาคุมกำเนิดฉุกเฉินนั้นปกติเขาออกแบบสำหรับใครเขาออกแบบสำหรับสามีภรรยาซึ่งอยู่กันห่างไกลกันนึกออกไหมครับนานๆเจอกันสักครั้งหนึ่งถ้าผู้หญิงต้องกินยาเม็ดทุกวันมันก็น่าเบื่อจริงไหมครับและบางครั้งบางคราเขาอาจจะไม่อยากใช้ถุงยางอนามัยเนื่องด้วยเหตุผลกลใดก็ประการเขาก็ให้ภรรยาเนี่ยเป็นคนรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดหลังมีเพศสัมพันธ์นะครับสักหนึ่งหรือสองชั่วโมงถูกไหมครับอันนั้นก็เป็นยาคุมกำเนิดที่เราเรียกว่าฉุกเฉินที่จริงเราเรียกว่ายาคุมกำเนิดหลังมีเพศสัมพันธ์อันนั้นถูกไหมครับแต่คนมักจะสับสนกับยาคุมกำเนิดฉุกเฉินถูกไหมครับ แต่ยาคุมกำเนิดฉุกเฉินจริงๆนั้น เป็นทางวิชาการแพทย์ก็คือผู้หญิงบางคน อาจจะมีความสัมพันธ์กับคู่รักของเธอหรือสามีของเธอโดยให้ฝ่ายชายใช้ถุงยางอนามัยแต่ถุงยางเกิดรั่วถูกไหมครับ เขาได้เตรียมพร้อมแล้วที่จะป้องกันแต่มันรั่วเพราะนั้นต้องมีวิธีการฉุกเฉินที่จะป้องกันเขาถูกไหมครับหรือสองผู้หญิงคนนั้นไปโดนผู้ชายข่มขืนมาโดยอาชญากรหรือใครก็ตามมาหาคุณหมอคุณหมอต้องป้องกันตั้งท้องไว้ให้จริงไหม โดยวิธีการนั้นถ้ามาภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับ แพทย์ก็จะนำเอายาเม็ดคุมกำเนิดชนิดธรรมดานี่แหละแต่ให้ในปริมาณสูงๆรับประทานเช้าครั้งหนึ่งเย็นครั้งหนึ่งเพื่อให้เกิดภาวะที่เรียกว่าฮอร์โมนไม่สมดุลในร่างกายแล้วการตกไข่หรือว่าการฝังตัวจะเป็นไปไม่ได้นั่นคือยาเม็ดคุมกำเนิดฉุกเฉินนะครับซึ่งเขาเรียกว่า emergency contraceptive pill นะครับแต่เรามักจะสับสนกับยาเม็ดคุมกำเนิดหลังมีเพศสัมพันธ์ซึ่งขายกันเป็นแบบสองเม็ดใช่ไหมครับซึ่งคุณหมอทั้งหลายก็พยายามจะบอกพวกเราว่า มันไม่ปลอดภัยนะ การใช้ถุงยางนั้นปลอดภัยที่สุดถ้าจะมีความสัมพันธ์นอกสมรส นอกสมรสหมายว่าก่อนสมรสหรืออะไรทั้งหลายที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนที่เราสมรสถูกไหมครับ นะนั้นการมีเพศสัมพันธ์นั้นจะถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงเสมอนะครับอย่าคิดแค่เรื่องตั้งท้องมันมีอันตรายกว่าเรื่องนั้นมากมายนักครับ
Ba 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 da ba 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 da.